สวัสดีครับ อยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงการเป็นหนี้นะฮะหลายคนก็ไปพึ่งพิง ใครก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาปล่อยเงินกู้ได้รวดเร็ว อย่างที่เขาเรียกว่าหนี้นอกระบบนะครับ ซึ่งเมื่อรวมเงินต้น แล้วก็รวมทั้งดอกแล้ว บางทีมันมหาศาลจริง ๆนะครับ และเราจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร เราจะทำอย่างไรที่จะให้หนี้นั้นลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับ ท่านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นประธานศูนย์เครือข่ายกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งใน พันธะที่เขาได้คิดขึ้นนั่นก็คือโครงการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบนะครับ ไปพบกับเขาเลยนะครับ คุณโคสิทธิ์สุวินิจจิตครับ
แปดโมงถึงสองทุ่ม ดีไหม
ที่แห่งนี้นะครับอยู่ในซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยก สาม นะครับ เข้ามาแล้วก็บอกเขาบอกว่าจะมาที่ศูนย์เครือข่ายกรุงเทพ
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกว่าวินมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถกระป๋อรู้จักเป็นอย่างดีนะครับและตอนนี้คุณโกสิทธิ์อยู่ต่อหน้าเราแล้วนะครับ
อืม
สวัสดีครับคุณโกสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณจอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้คืออะไรฮะเนี่ย แล้วก็มีคนมาตรงนี้มาทำอะไรกันครับนี่
อ๋อที่ศูนย์เราก็จะมีผู้ที่เดือดร้อนจากเรื่องหนี้นอกระบบนะฮะที่มีความเดือดร้อนเรื่องการทำกินก็จะมาปรึกษาหรือที่นี่
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ตรงนี้กำลังลงทะเบียนส่วนหนึ่งเรากำลังเตรียมเรื่องของ นาโนไฟแนนซ์ที่รัฐบาลกำลังจะประกาศ
ครับ
ออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการ เป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ก็เราก็เตรียมไว้ให้พร้อมมาก่อนเพราะว่าคนเดือดร้อนมากนั้นทันทีที่บริษัทนาโนไฟแนนซ์ที่รับอนุญาตเปิดบริการ
อืม ครับ
เราได้รีบยื่นให้เลย
อ๋อเรียกว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะแต่ว่าดูเหมือนว่าที่นี่เหมือนกับ
นะฮะ เตรียมพร้อมด้วยฮะ
สถานที่ที่ใครๆก็เข้าออกได้ง่ายๆเลยเนี่ย
ฮะฮะ
ใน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 อาคารตรงนี้เป็นอาคารที่ถูกทำไว้โดยเฉพาะหรือไม่
ครับ ก็ศูนย์นี้เกิดขึ้นจาก ช่วงตอนที่หลังจากผมลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อสองปีแล้ว
ครับ
ก็ได้ไปเจอปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนอย่างมากก็คือปัญหาเรื่องหนี้สิน
อ่า ครับ
โดยเฉพาะหนี้นอกระบบเพราะฉะนั้นประชาชนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่าผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
คือไม่สามารถเข้าแหล่งทุนในระบบได้
ครับผม
เช่นจะไปกู้แบงก์ไปกู้อะไรเหมือนกับคนอื่นเขาเนี่ย
ครับ
ลำบากเพราะว่าไม่มีเครดิตไม่มีที่ดินเป็นหลักประกันไม่มีหลักทรัพย์
ฮะ
นะฮะดังนั้นก็เลยต้องไปหาแหล่งเงินกู้พวกเงินด่วนทั้งหลายเนี่ยนะครับหรือเงินนอกระบบซึ่งดอกเบี้ยก็มีตั้งแต่
ครับ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อปี
โอ้โห ตายเลยตายเลยแค่เงินต้นยังหาคืนไม่ได้
ต่อเดือนนะฮะแล้วก็
ยังดอกเบี้ยมหาศาลเลยนะเออ
ลำบากมากแต่ว่าเนื่องจากว่าทุกคนเมื่อเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
มันเหมือนเห็นขอนไม้แล้วก็คว้าไว้
ครับ
แล้วก็ไปหวังเอาข้างหน้าสู้ไปเลือก น้ำบ่อหน้าแหละ
ค้างไว้แค่นี้ก่อนนะเฮียนะ
ครับ
ค้างไว้แค่นี้ก่อนคุณโคสิทธิ์นะ ถ้ามาที่นี่ไม่เจอคุณโคสิตจะไปเจอใคร
นี่เรามีจิตอาสาที่มาร่วมกันนะฮะ
ทั้งหมดนี่คือจิตอาสาหมดเลย
หมดเลยจิตอาสาหมดก็มีอาจารย์แดงเนี่ยอาจารย์แดงเนี่ยอาจารย์แดง
หมดเลยโอ้ อาจารย์แดงท่านนี้เชิญครับเชิญครับอาจารย์แดงสวัสดีครับ
อาจารย์แดงก็เป็นจิตอาสาที่เจอกันตอนตอนผมลงสมัครเลือกตั้ง
ครับ
ก็ชอบในอุดมการณ์เดียวกันก็มาช่วยกันแล้วพอผมเห็นปัญหาผมบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าเอาไว้เลือกตั้งเสร็จก่อนเพราะอยู่ระหว่างเลือกตั้งไปทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
นะครับเลือกตั้งเสร็จพอเคลียร์อะไรเรียบร้อยปุ๊บผมก็โทรบอกอาจารย์แดง
ครับ
ที่ผมพูดไว้ว่าถ้าเสร็จเลือกตั้งไม่ว่าจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเราจะมาช่วยกันแก้ปัญหานี้
สุด
เริ่มต้นมาก่อตัวเป็นเกิด
สุดท้ายถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น
นะฮะ
ไม่ได้เป็นผู้ว่าก็ยังทำงานต่อเนื่อง
เราก็ทำงานให้ประชาชนต่อเนื่องก็เริ่มก็มีอาจารย์แดงเป็นจิตอาสาแล้วก็มีคุณพงษ์มีหลายคนเข้ามาช่วยกัน
อ๋อ ครับผม
นะครับโดยเราไม่มีผลประโยชน์อะไรไม่มีอะไร
ครับ
นะแล้วก็เนี่ยหารายได้กันมาเองทุกคนก็เสียสละเอาของมาขายอะไรมาขายมีรายได้ก็มาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า
ครับผม
แรกๆก็เริ่มจากเล็กๆอยู่แยกเก้านะเล็กเล็กกว่านี้ประมาณหนึ่งในสาม
ครับ อืมอืมอืม
ปรากฏว่าผู้มาใช้บริการครั้งแรกชุดแรกเนี่ยนะฮะเราก็พาไปพบกระทรวงยุติธรรมก่อน
ครับ อืม อ่า
ที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีศูนย์แก้หนี้ไม่เป็นธรรม
ครับ
เพราะผมเคยเป็นที่ปรึกษากระทรวงนี้มาก่อนนะฮะก็เลยรู้ว่ามีไปพบแล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีการช่วยเหลือ
ครับผม อ่า ครับ
นะซึ่งตอนแรกสมาชิกหลายท่านที่มาให้ความช่วยเหลือก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้
อ่า
นะก็ชุดแรกก็รับการช่วยเหลือโดยเราก็อาศัยความที่ผมมีเครือข่ายมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ก็เคยเป็นที่ปรึกษามาเกือบทุกกระทรวง
ครับผม
ก็รู้ว่าออมสินเนี่ยมีนโยบายเรื่องเหมือนกับธนาคารประชาชนอยู่
ครับ
นะฮะโดยให้ประชาชนค้ำกันเอง
อืม
นะเราก็ไปประสานก็รับการช่วยเหลือมา
ครับ
เริ่มนำร่องมาจากสิบกว่าคน
อืม
พอปุ๊บมันก็เริ่มได้ผลพอได้ผลประชาชนก็รู้ว่าได้ผลก็เริ่มเข้ามามากขึ้นมากขึ้นจนต้องขยายมาที่นี่เพราะที่นั้นเล็กเกินไป
ครับ ครับผม
นะฮะก็ในปีกว่าที่ผ่านมาเราช่วยไปแล้วห้าหกร้อยครอบครัว
ครับถามว่าตรงนี้ก่อนนะเฮียนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์คุณโคสิตในห้อง
ครับได้ได้
นะในห้องทำงานปกติเขาแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยกับอาจารย์แดง
ฮะ
ว่านอกเหนือจากตรงนี้หรือว่าถ้าตรงนี้แล้วเนี่ยจะเข้าต้องเข้ามากรอกอะไรบ้าง
ฮะฮะ
สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกับอาจารย์แดงครับตอนนี้เชิญคุณโคสิตใน
ครับครับ
ห้องนะเราจะมาคุยกันต่อถึงปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบ
ฮะ โอ้ครับ
ครับผมเบื้องต้นนะครับเราได้รู้จักถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องของหนี้คุณจะมาได้ที่ไหนนะครับนี่ก็คือศูนย์เครือข่ายกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกที่สามนะครับเมื่อเรารู้จักที่ศูนย์แล้วเรารู้จักแล้วว่าใครที่เป็นผู้ดำเนินงานอยู่ที่นี่นั่นก็คือคุณโคสิตสุวินิจิตนะครับอยากจะถามคุณโคสิตต่อเลยนะครับว่าถ้ามองโดยภาพรวมทั้งประเทศไทยตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นหนี้นอกระบบอยู่ประมาณเท่าไหร่และเป็นหนี้ตกแล้วเนี่ยคนละกี่พันกี่หมื่นกี่แสน
คือจริงๆเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยไม่มีการสำรวจอย่างเป็นทางการแต่ถ้าดูจากข่าวสารทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็จะพูดว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนพุ่งสูง
ครับ อืม ครับ
คือหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงเนี่ยมันก็สมมติฐานได้เลยว่าไม่ใช่คนชั้นกลางหรือชนชั้นบน
อืมอืมอืม
มันก็จะเป็นชนชั้นล่างผู้มีรายได้น้อยนั้นจึงมีปัญหาหนี้ครัวเรือน
ครับ ครับ
นะแล้วนี่มันหนี้หนี้พุ่งสูงถ้าเราดูประชากรประเทศไทยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย
อืม
คนมีรายได้น้อยเหมือนฐานพีระมิดเนี่ยใหญ่ที่สุด
ครับ
ผมว่าเกือบครึ่งหนึ่ง นะของประชากรไทยเนี่ย
สามสิบห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ่าเป็นผู้มีรายได้น้อย
แล้วเป็นหนี้ด้วยเท่าไหร่
เป็นหนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นเอ่อเป็นสิบล้านคนอย่างต่ำ
แล้วหนี้นอกระบบอีกเท่าไหร่ ใน
น่าจะเกือบส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเนื่องจากรายได้น้อยกลุ่มเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าไปหาสถาบันการเงินได้
ครับ อืมอืม ครับ
ถูกไหมฮะคือเดิมทีเนี่ยบางคนอาจจะมีที่ดินบ้างที่นาบ้าง
ครับ อืมอืมอืม
นึกออกไหมครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไปธนาคารไม่เป็น
ครับ
หรือไม่สามารถเข้าระบบได้
อ่าอ่าอ่า
เขาก็จะมักไปบิดมีคนมารับขายฝากหรือมีเจ้าหนี้เงินกู้อ่ะ
ยังไงก็ง่ายกว่าและเร็วกว่า
มันจะสะดวกกว่าเวลาคนส่วนใหญ่คนจนเนี่ยไม่ก็ได้วางแผนยาวจริงไหมไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีปัญหาเมื่อมีปัญหาปุ๊บก็อยากได้ด่วนๆก็จะมีนายทุนนะฮะที่มาปล่อยกู้
อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ ตอนนี้คนถ้าเป็นหนี้กันจริงๆที่บอกว่ามากๆเนี่ยครอบครัวละกี่แสน ถึงไม่ด้วยถึงไหม
ดูจากสมาชิกเราที่นี่อันนี้เอาที่กรุงเทพนะฮะจริงๆมีต่างจังหวัดเข้ามาหาเราเยอะมากแต่เราบอกเราไม่สามารถให้บริการได้
อ่า ครับครับ อ๋อ
เพราะความตั้งใจผมเนี่ยตั้งใจให้ที่นี่เป็นศูนย์นำร่อง
ครับ
เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็อาจจะให้ใครภาครัฐก็ดีหรือกทมหรือใครก็มาเอาตัวอย่างเนี่ยไปทำทุกๆเขตและขยายไปทั่วประเทศ
ครับ
นั้นถ้าดูจากที่นี่อย่างเดียวเนี่ยโดยเฉลี่ยเลยนะ
อืม
ที่เป็นหนี้จริงๆเนี่ยเกิน หนึ่งแสน บาท
เกินหนึ่งแสนบาท
ถ้าโดยเฉลี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม แสน
ครับทำไมคนกรุงเทพถึงเป็นหนี้หนี้จากอะไรหนี้จากการเราค่าเราเรียนลูกหนี้จากค่าผ่อนไป ออกร้านเปิดร้านหรืออะไรครับผม
อ่าคือกรุงเทพเนี่ยต้องเข้าใจสภาพกรุงเทพก่อนนะ
ครับ
กรุงเทพจริงๆมันไม่ได้มีเฉพาะคนกรุงเทพ
อืมอืมอืม
เพราะกรุงเทพเนี่ยมาอยู่กัน สิบสองถึงสิบสี่ ล้านคน
ครับ
จดทะเบียนเป็นคนกรุงเทพจริงๆมีทะเบียนบ้านเนี่ยมีอยู่แค่ ห้าจุดเจ็ด ล้านคนเอง
ครับ
ดังนั้นก็เลยกรุงเทพจึงมีคนจนที่เป็นทะเบียนบ้านกรุงเทพและคนต่างจังหวัดที่มาหาโอกาส
อืม ครับ
เรียกว่าหวังจะมาขุดทองที่กรุงเทพแต่มาแล้วไม่เจอทองเนี่ย
<laughs> ได้หนี้อีกนะครับ
ได้หนี้กลับไปมีปัญหาบางคนเนี่ยนะโอ้โหสัตว์แบบกู้หนี้ยืมสินมาไว้คิดว่าจะได้งานในกรุงเทพแต่มาถึงก็ถูกก็หลอกบ้างอะไรบ้างก็มีเยอะ
ครับ อืมอืม สุดสุดท้ายต้องไปกู้
สุดท้ายก็ต้องไม่มีทางออกก็ต้องไปดูตามตู้โทรศัพท์ตามเสาไฟฟ้ามีเงินด่วน
อ่า อ๋อเออเงินด่วนนะ
เอ่อก็ต้องโทรหาดูเพราะว่าไม่รู้จะทำไงไม่รู้จักใคร
ครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้หลักประกันได้ยิ่งยิ่งยิ่งเอาเลยอ่า
อ่าเอาไปเลยเงินด่วนเลยโทรปุ๊บเอาไปเลยแต่ดอกเบี้ยแพง
ครับ
อ่าร้อยร้อยสิบยี่สิบสามสิบถึงหกสิบอ่ะ
ครับ อ่า
อ่าไอ้หกสิบนี่คือดอกลอย
ครับ
รู้จักดอกลอยไหม
เออคืออะไร
ดอกลอยเนี่ยหมายว่าสมมติว่าคุณกู้หมื่นบาท
หมื่นหนึ่ง
นะฮะเขาเก็บคุณวันละสองร้อย
ครับ
วันละสองร้อยก็รู้สึกว่านิดหน่อยใช่ไหมเอามือมาทำมาหากินหวังว่ามีกำไรอ่าแต่สองร้อยคูณสามสิบวันคือ
นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ยสบายมาก
หกพัน บาท
โอ
หก้พัน บาทต่อเงินต้นหมื่นหนึ่งเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วเมื่อไหร่จะคืนต้นไหวอะ
ใช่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 
นะฮะตอนนี้บางทีคนมันเดือดร้อนอ่ะ
แต่ก็ยก็ยอมเพราะมันเดือดร้อนไง
อ่าหวังหวังไป สู้ในวันพรุ่งนี้หวังน้ำบ่อหน้าไง
เออพรุ่งนี้อาจจะได้ก็ได้
ตอนนี้พรุ่งนี้บางทีมันไม่มี
อืมอืมก็ทบต้นทบอีกทบอีก
อย่างเช่น อันนึงที่เราเห็นมากๆเลยที่เราสัมภาษณ์ว่าทำไมมันเกิดปัญหา
อืมอืม
นะฮะ ว่าพอเริ่มไปเอาหนี้นอกระบบมาก็คิดว่าตัวเองจะขายข้าวแกงได้มีกำไรเท่านี้จะคืนหนี้ได้
ครับ ครับ
นะฮะเริ่มจากเพราะมันเริ่มสตาร์ทส่วนใหญ่จะเริ่มจากร้อยละสิบร้อยละยี่สิบ
ครับ
นะฮะก็คิดว่าไหว
อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่ผมเจอคือผมบอกเหมือนทุกคนลืมคำนวณวันฝนตก
อ๋อนะ
พอวันฝนตกปุ๊บเนี่ยคุณขายไม่ได้
อืม
กับอีกอันนี้คือลืมคำนวณคือวันที่คุณป่วย
ป่วย
อ่า
กับสภาพแวดล้อมไม่อำนวย
ฝนตก อ่านี่ง่ายๆเลยอ่า
อ่า
ป่วยฝนตก
ครับ
พอป่วยฝนตกปุ๊บเนี่ยคุณติดลบละเพราะคุณต้องส่งทุกวัน
ครับ ฮะ
พอไม่ได้เขาทบละ
เออ
นะบางทีพอหาไม่ทัน
เออใช่ใช่ใช่
ก็ต้องไปเอาหนี้อันมาโปะอันนี้ กู้อันรายใหม่
ไปไปกู้รายใหม่
ตอนนี้จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้รายใหม่มันต้องแพงกว่า
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์มันก็มาร้อยละยี่สิบละ
ครับ อ๋อ
เอาร้อยยี่สิบไปโปะร้อยละสิบ
เอาเนี่ยปัญหาตามมาเออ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 นะเริ่ม
แล้วก็ผ่อนตรงนี้ใหม่ นะได้ต้นทุนสูงแล้ว
เริ่มเห็นปัญหาแล้ว
อ่ะเกิดไปไม่ได้อีกมีปัญหาอ้าวเดี๋ยวลูกเข้าโรงเรียนลูกไม่สบาย
อืม
พ่อแม่ป่วย
ครับ
มาอีกแล้วค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง
อืมอืมอืม
นะฮะอันนี้จะเกิดปัญหายังไม่รวมกับสภาพเศรษฐกิจยิ่งตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนมากคงเห็นข่าวทั่วไป
ครับ อืม อาหารค่าอาหารแพงเหลือเกิน
เนี่ยเมื่อกี้ก็คุยเนี่ย เดี๋ยวคุณตอนถามก็ได้ว่าตอนนี้ยอดขายมันตกลงมากเลยอะ
อ่า ครับ
นะด้วยบรรยากาศสภาพเศรษฐกิจ นะฮะ
อันนี้กู้นอกระบบก็ส่วนหนึ่งแล้วนะ
ฮะ
ยังมายังมาบัตรเครดิตก็ใช้จนหมดแล้วอีก
ส่วนใหญ่หมดแล้วล่ะ
คนอ๋อใหญ่หมดแล้วก็เลยก็เลยไปกู้นอกระบบ
คือคนที่ ที่ต้องนอกระบบคือในระบบเนี่ยเริ่มได้ง่ายๆเขาก็มีบัตรอะไร
เออ
easy easy ทั้งหลายเนี่ยไอ้ที่ง่ายๆทั้งหมดเนี่ยใช้หมดแล้ว
ครับ อืมใช้หมดแล้ว
นะบางคนพอมีบัตรเครดิตเพราะว่ามีเงินเดือน
ครับ
นะลูกจะทำงานเงินเดือนมีเขาก็มาพอมีเงินเดือนจะมีคนมาให้บัตรเครดิต
อืมอืมอืม ใช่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 
อ่าตอนนี้บางทีตัวเองเนี่ยไม่เป็นไรแต่พ่อแม่ เดือดร้อน
อืม ครับ
ก็ต้อง เอาบัตรเครดิตไปรูด
ครับ
แล้วไปจ่าย
อืม
พอถึงเวลาจะเอาเงินไปจ่ายบัตรเครดิตเอาแล้วสิไปไหนล่ะ
ครับ อืมอืม
ก็ต้องเริ่มไอ้เงินด่วนมาแล้ว
วิธีแก้ปัญหา
นี่คือวงจร
แก้ปัญหาไม่ไหวแล้ววิ่งมาที่นี่สิ่งที่คุณโคสิตแนะนำทำยังไง
ครับ คือวันนี้มาที่นี่เนี่ยเราก็เชื่อแรกคือคนที่มาถึงที่นี่ต้องเรียนตรงๆว่า ไอ ซี ยู แล้ว ถ้าเปรียบคนป่วยนะคือเข้าห้องผ่าตัดแล้ว คือไม่มีปัญญาแล้วถ้าเขามีปัญญาเนี่ยเขาก็หายืมไปเรื่อยๆจนหมดแล้ว
<laughs> เออ ครับ นี่หมดปัญญาแล้วไงมาที่นี่
ตอนนี้หมดปัญญาคือเจ้าหนี้ก็เริ่มมาข่มขู่คุกคามทำร้ายร่างกายบางคนก็ยึดข้าวยึดของบางคนก็มาเฝ้าทั้งคืนไม่ต้องเข้าบ้านบางคนถูกจะขู่จะเอาลูกเป็นตัวประกัน
อ่า ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็มีเป็นตามข่าวที่เคยรู้อยู่แล้วอันนี้ก็เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมาที่นี่สิ่งที่เราแก้ก่อนเลยเราก็ขอ
ไอซี ยู
ขอเจ้าหนี้ว่า หยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าขอนี่หมายถึงว่าคุณโกสิทธิ์ส่งเจ้าหน้าที่ไปคุยกับเจ้าหนี้ก่อน
เราเรามีให้ให้เขาบอกกับเจ้าหนี้นะฮะว่า
อ๋อให้เขาบอกเอง
อ่าหรือว่าจะให้เราโทรให้ก็ได้
อ๋อบอกหยุดก่อนหยุดขู่คุกคามก่อน
หรือจะเจ้าหนี้มาหาเราที่นี่ก็ได้
หยุดทวงก่อน
เราบอกว่าเรากำลังแก้ไขแต่ต้องให้เวลาเขา
ครับ
เพราะถ้าคุณข่มขู่อยู่แบบนี้เขาก็ไม่ต้องทำมาหากินแทนที่เขาทำมาหากินเอาเงินไปใช้คุณเขาก็ไม่มีเวลา
อ่า ครับประการแรกหยุดก่อน
ถูกไหม ต้องหยุดก่อน
นัดเจรจากันก่อน
อ่าเพราะดอกเบี้ยขนาดนี้มันจ่ายไม่ได้อยู่แล้ว
ขั้นตอนต่อไป
อ่าขั้นต่อไปก็เราก็หาแหล่งเงินกู้ในระบบมาช่วย
หาแหล่งเงินกู้
ครับ
เฮ้ยมีด้วยเหรอตอนนี้เขายอมกันเหรอ
อ่าเราก็ติดต่อคือธนาคารออมสินเนี่ยมีนโยบายเรื่องก็เรื่องเหมือนกับธนาคารประชาชน
ครับ ครับ
สามารถให้สินเชื่อได้มันจะมีสินเชื่อบริโภคกับสินเชื่อธุรกิจ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
นะฮะสินเชื่อบริโภคเนี่ยให้ได้ไม่เกิน สองแสน สินเชื่อธุรกิจให้ได้ไม่เกิน ห้าแสน
นาโนไฟแนนซ์อย่างนี้ยัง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 ไม่ใช่นาโนไฟแนนซ์
ยังไม่ใช่นาโนไฟแนนซ์อันนี้ดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดสิบห้าสตางค์
อ๋อฮะ
ก็คือแบงค์ธรรมดาเนี่ยก็คือแบงค์รัฐคือออมสินเนี่ยก็มาช่วย
แบ่งกัน ครับ อืม
นะครับเราก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่า ตัวนางกอเนี่ย เขาสามารถมีความสามารถขายอาหารได้อะไรได้นะวันเท่าไหร่เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเขามีเท่าไหร่เราจะให้เขากรอกแบบฟอร์ม
ครับ อืม ครับ คือหมายถึงว่าเอ่อทางคุณโกสิทธิ์ก็จะเป็นตัวกลางระหว่างลูกหนี้ กับ
กับธนาคาร
กับธนาคารออมสิน
เราช่วยวิเคราะห์ให้ก่อนว่าเขาเนี่ยมีความเป็นไปได้ขนาดไหน
ที่ช่วยวิเคราะห์ อ่า
มีค่าใช้จ่ายจริงๆเท่าไหร่เพราะบางคนเนี่ยเขาลืมคิดค่าใช้จ่าย
ครับ เอาแล้วทำไมธนาคารออมสินคิดเองไม่ได้เหรอหรือหรือว่าหรือหรือว่าเราจะช่วยอะไรบางอย่าง
คือ ธนาคารเนี่ยต้องเห็นใจเขา
กรองให้ ครับ
ทุกสาขาเขามีคนน้อยมากเขาก็จะไม่สามารถลงมารายละเอียดได้ขนาดนี้
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นข้อมูลจริงที่อยากให้รู้ว่าธรรมชาติผมเนี่ยเคยเป็นหนี้นอกระบบมาก่อนผมเคยแบกแผ่นดินมาก่อนผมเข้าใจดีว่าเวลาเราไม่มีเงินเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืมอืม
เราต้องไปพึ่งพาธนาคารเนี่ย
ครับ
เดินเข้าแบงค์เนี่ยธนาคารบางทีขายังสั่นเลย
<laughs> เออเราเออนะ
มันไม่เคยอ่ะตอนสมัยเราเมื่อก่อนเนี่ย
เราเราเราตัวเล็กนะเออเมื่ออ่าอ่าครับ
สามสิบกว่าปีแล้วผมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยทำยังไงจะทำมาหากินถูกไหมฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เวลาเราไปกู้ธนาคารเนี่ย
อืม
เป็นพฤติกรรมปกติเลย คนที่สมมติมีหนี้สักสามแสน
ครับ
ไปถึงธนาคารธนาคารถามว่าคุณจะกู้เท่าไหร่คุณคิดว่าลูกหนี้เนี่ยจะบอกสามแสนไหม
อืม ไม่บอก
ไม่บอกเพราะกลัวไม่ได้
อืม คงไม่ได้
ก็มักจะบอกว่าขอแสนหนึ่ง
แต่จริงๆหนี้ตัวเองอะเยอะ
สามแสนนี่ตัวเองสามแสน
สามแสนอ่า
นะฮะความเป็น
ครับ
แบบไปขอธนาคารเนี่ยไม่กล้าก็มักจะบอกแสนหนึ่ง
ครับ อืม
นี่คือมันเป็นเชิงจิตวิทยา
แล้วเมื่อไหร่ หนี้มันจะหมดล่ะ
มอง อ่ะก็อยากจะลองดูก่อนไงเพราะกลัวบอกสามแสนแล้วไม่ได้
ครับ ฮะ
ก็เอาก่อนเอามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
ครับ
ธนาคารมองกลับมาก็คิดว่าลูกหนี้คงเผื่อไว้ใช่ไหม
เออ
มันเป็นส่วนใหญ่ก็อนุมัติมาห้าหมื่น
ก็ลดลงไปอีก
อ่าลดลงมาต้องลดมาอีกจริงไหมก็ต้องซักเพราะกลัวว่าจะเอาเอา
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ธนาคารก็เอาคุณลองแค่นี้ก่อนได้ไหม
เออ
รักษาเครดิตที่ห้าหมื่นให้ได้ก่อน